โอ้เก่งจังเลยน่าอารมณ์ดีอยู่ได้ไงเนี่ย
ฉันมีศรัทธาค่ะ
หนูจะสอนกินเม็ดกล้วยจีนนะคะ
ที่จะเห็น
ตอนแรกจับต้นหัวทูของมัน
เอ่อ
แล้วก็ข้อแล้วก็
ที่จะเชื่อมั่นในสิ่งรอบๆรอบๆตัวเรา
กัด แล้วมันก็จะค่ะ
ที่ซ่อนเร้นจากสายตาเรา
งดงามในความคิด
ดูชื่อก็จะบอกคุณได้อะ
กินแต่เปลือกสีขาวๆนะคะ
ชื่อคุณฉันยังไม่รู้เลย
ชื่อผมคือ
แกะดู
ผมไม่อยากบอกชื่อคุณเลย
เอาใหม่นะคะ
ไม่ดีกว่าบอกนะ บอกหรือไม่บอกมันก็เหมือนกันน่ะนะ
นะ จับนี้ แล้วก็
คุณชื่ออะไร
เอมม่า
เอมม่า คราวนี้ผมรู้จักคุณหมดแล้ว
แล้วมันก็จะมีรูแล้วก็แกะรู
คุณเป็น
แล้วก็เอาออกมา
อัจฉริยะ อ๋อ รู้ใจคุณ
แล้วก็มันจะมีเม็ดสีขาวๆนะคะแล้วก็กิน
ออกมา มีความฝันที่สวยงาม
แล้วก็ออกมานี่ค่ะ
กล้าหาญด้วย
ก็กินได้เลย
ไม่กลัวอะไรในโลก นี่ได้จากพ่อคุณ